เหตุผลของบัตรเชิญ อาณาจักรวิราทิน แดนจิตวิญญาณบุปผา เดือนนภา แสงไฟตะการตาส่องสว่างพื้นที่ชวนพิศวง ฉันและคุณซูแปรบีอาได้กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังไม่ได้พบกันมานาน เพื่อร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่จะจัดขึ้นหลังจากนี้
ふん。なかなかいいコーディネートじゃない。私の指導のおかげかしら。
หืม จับคู่ได้ดีนี่ เป็นเพราะการชี้แนะของฉันหรือเปล่าเอ่ย คุณซูแปรบีอายืนพิงเสาล็อบบี้ เอียงคอยิ้มอย่างพอใจ ฉันลองเลือกโดยอิงจากคำแนะนำของคุณซูแปรบีอานะคะ ได้รับคำชมฉันก็เบาใจค่ะ
ほんと、素直な子ね。上出来よ。
เป็นเด็กที่ตรงไปตรงมาจริงๆ เก่งมากจ้ะ คุณซูแปรบีอายิ้ม ลูบหัวฉัน ฉันยืดอก ตั้งใจจะขอบคุณเขาที่ชวนมาด้วยความเขิน เอ่อ ฉันยินดีมากจริงๆที่ได้รับเชิญมาในค่ำคืนนี้นะคะ อืม ขอบคุณฉันซะละ คุณซูแปรบีอาพูดเท่านั้น แล้วกอดอกใช้ความคิด ไม่ค่อยได้ติดต่อกับเจ้าชายที่เป็นคนจัดงานเป็นการส่วนตัวเท่าไหร่ แต่อยู่ดีๆก็ส่งบัตรเชิญมาให้เนี่ย ผู้จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำนี้ คือคุณเนเพนเทสสินะคะ ใช่แล้ว ในบัตรเชิญเขียนว่า ทราบมาว่าท่านมีรสนิยมการกินเฉพาะตัว คุณซูแปรบีอาใส่ใจเรื่องอาหารมากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัวจริงๆนั่นแหละ เลยได้รับบัตรเชิญหรือเปล่านะ
あんたと過ごせる貴重な時間だし、楽しみたいわ。さあ、行きましょう。
เป็นช่วงเวลาล้ำค่าที่ได้อยู่กับเธอซะด้วย น่าตื่นเต้นจริง อ้าว ไปกันเถอะ คุณซูแปรบีอาส่งมือมาให้ฉันด้วยกิริยาลื่นไหล ฉันจับมือเขาและออกเดินด้วยใจเต้นกระหน่ำกับความเคลื่อนไหวไร้ที่ตินั่น